สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการสาระดีกีฬาดัง การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนัดพิเศษ Korea Thailand Women All Star Super Match สองพันยี่สิบห้า ที่กลับมาจัดขึ้นอีกครั้งในรอบ หก ปี ได้จุดกระแสความตื่นตัวนะครับในวงการลูกยางทั้งไทยและเกาหลีใต้ โดยเฉพาะผลงานของทีมยังสตาร์หญิงไทยที่คว้าชัยชนะในแมตช์แรกเหนือทีมรวมดาวรุ่งของเกาหลีใต้ไปได้อย่างสวยงาม สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า ณ ฮวาซองสปอร์ตคอมเพล็กซ์ ประเทศเกาหลีใต้ แมตช์นี้ครับท่านผู้ชมถูกจับตามองเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นเวทีแจ้งเกิดของดาวรุ่งหลายรายจากทั้งสองชาตินะครับ และยังเป็นสนามพิสูจน์ระบบพัฒนาเยาวชนของทั้งไทยและเกาหลีใต้ที่ต่างมุ่งสร้างทีมในอนาคตนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นหน้าใหม่ที่ถูกดึงมาแสดงศักยภาพภายใต้ระบบการแข่งขันจริง ทีมออสตาไทยนะครับนำโดยโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกลนะครับที่เลือกผลักดันกลุ่มผู้เล่นรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งก้าวขึ้นมาในระดับชาติ ผสมผสานกับผู้เล่นตัวเก่า อาทิวลิศราศรีทาเลิศณัฐริกาวสาร ดลพรสินโพ ณัฐนิชาใจแสน สุภาวดีพันวิไล ประพัชยาพลธรรม และริเบโรอย่างกัญญรัตน์คำวง ที่ต่างร่วมกันต่อสู้กับทีมเกาหลีอย่างไม่หวั่นเกรง สื่อเกาหลีหลายสำนักนะครับ โดยเฉพาะ My Daily ได้รายงานเชิงชื่นชมนะครับ การทำงานของโค้ชอ๊อดว่า เขาสามารถดึงศักยภาพของนักกีฬาดาวรุ่งของไทยนะครับ ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมยกย่องว่านะครับ แม้ไม่มีผู้เล่นชุดหลัก แต่ทีมไทยกลับเล่นได้อย่างมีจังหวะสอดประสาน และแสดงให้เห็นถึงสปิริตและสไตล์การเล่นที่ชัดเจน สองนักกีฬาไทยนะครับที่ได้รับคำชมจากสื่อเกาหลีโดยตรงนะครับ ได้แก่ณัฐริกาวสาร ซึ่งมีสปีดการเข้าบอลและการอ่านเกมที่โดดเด่น และดลพรสินโพ ตัวตบหัวเสานะครับที่เล่นอย่างมั่นใจ ทำแต้มสำคัญให้ทีมอย่างต่อเนื่อง สื่อเกาหลีนะครับได้ชี้ว่าทั้งสองคือดาวรุ่งที่น่าจับตามองในเวทีนานาชาติ ด้านโค้ชอ๊อดของเรานะครับได้กล่าวหลังจบเกมด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนว่ามันเป็นเกมที่ยากมากผู้เล่นของเราทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ ขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลที่ให้กำลังใจเราไม่ว่าจะในสนาม หรือรับชมผ่านหน้าจอถ้าไม่ใช่ช่วงพักของลีกวีลีกผมเชื่อว่าเราคงแพ้ไปแล้วเพราะทีมเกาหลีมีศักยภาพสูงและเล่นได้ดีมากโดยเฉพาะเซตเตอร์ บล็อกกลางและตัวตบหัวเสาที่สร้างแรงกดดันให้กับเราตลอด ทางด้านฝั่งทีมเกาหลีใต้นะครับภายใต้การนำทัพโดยโค้ชคังซองยองนะครับซึ่งให้สัมภาษณ์หลังเกมอย่างตรงไปตรงมาว่าสิ่งที่กังวลได้เกิดขึ้นจริง เราเตรียมตัวมาไม่ดีพอทีมเรามีเวลารวมตัวฝึกซ้อมกันเพียงสามวันก่อนลงสนามทำให้ยังขาดความเข้าใจในการประสานงานและจังหวะในช่วงสำคัญก็พลาดจนเสียโมเมนตัมให้กับไทย แม้จะพ่ายแพ้แต่ผู้เล่นเกาหลีอย่างพักอึนโซที่ทำไปสิบสี่คะแนนอีโจอาทำไปสิบสามคะแนนและจองยุนจูทำสิบสองคะแนนต่างแสดงให้เห็นถึงพลังเกมรุก ขณะที่ฮันมิรึนะครับลิเบโรที่เพิ่งรับบทบาทใหม่ก็ได้รับคำชมว่าเล่นได้ดีเกินคาดโค้ชคังนะครับยังกล่าวว่าเขาเคยคิดที่จะส่งผู้เล่นรุ่นพี่ลงสนามในเกมนี้ แต่เลือกโอกาสให้ดาวรุ่งได้แสดงฝีมือเต็มที่แม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นดังหวัง ข้ามมาที่ฝั่งณัฐณิชาใจแสนนะครับหรือว่านุกนิกตัวเซตทีมชาติไทยนะครับวัยยี่สิบเจ็ดปีซึ่งปัจจุบันนะครับเล่นให้กับ พี เอฟ ยู Blue Cats ในลีกญี่ปุ่นได้กล่าวว่าแม้จะไม่มีโอกาสได้ซ้อมกับน้องๆมากนักนะครับแต่ว่าเกมนี้ทุกคนรวมใจกันเล่นมันน่าประทับใจมากโดยเฉพาะพลังของรุ่นน้องที่แสดงเห็นถึงศักยภาพในสนามเมื่อผู้สื่อข่าวนะครับถามถึงผู้เล่นเกาหลีที่น่าจับตามองเธอยังกล่าวชมนะครับคิมดาอึนผู้เล่นจากกิมชอนไฮพาร์ทว่าเป็นผู้เล่นที่น่าประทับใจและฉันเคยเห็นเกมของเธอเพราะกัปตันของเราธนชาสุขสดก็เล่นอยู่ที่เกาหลีเหมือนกันบอกตรงๆว่าฉันเองก็อยากไปเล่นที่โคโวบ้างในอนาคตด้านณัฐิมากุบแก้วบีหลังวัยยี่สิบหกปีจากสโมสรซูพีมชลบุรีอีเทคที่ทำได้เก้าคะแนนนะครับกล่าวว่าฉันดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้มันเป็นแมตช์ที่สนุกเพราะได้ร่วมเล่นกับทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องนี่เป็นโอกาสดีที่ทุกคนจะเติบโตขึ้นณัฐิมานะครับยังกล่าวถึงผู้เล่นเบอร์หนึ่งของฝั่งเกาหลีอีจูอาจาก จี เอส Caltex ว่าเธอเล่นในตำแหน่งเดียวกันเป็นนักกีฬาที่โดดเด่นและดูเหมือนจะกลายเป็นแกนหลักของทีมในอนาคตแน่นอน และเมื่อถามถึงนะครับไอดอลในใจสองนักกีฬาไทยนะครับตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าคิมยอนคยองคือชื่อแรกที่เรานึกถึงเสมอเวลาพูดถึงวอลเลย์บอลเกาหลี นุกนิกนะครับได้กล่าวพร้อมกับรอยยิ้มว่าแม้จะยังไม่เคยได้เจอเป็นการส่วนตัวแต่การที่เธออุทิศตัวให้กับทีมชาติและมีความเป็นผู้นำสูงมากทำให้รู้สึกซาบซึ้งและนับถือเธอจากใจจริงขณะที่ณัฐิมาก็ไม่แพ้กันนะครับเธอกล่าวว่าคิมยอนคยองคือไอดอลตัวจริงเคยเห็นเธอทั้งในเกมถ่ายทอดสดและตอนเธอมาเล่นในไทยความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเธอดูเหมือนมีออร่ามากเลยก่อนที่ณัฐิมานะครับจะกล่าวทิ้งท้ายชื่นชมคิมยอนคยองว่าให้ร้อยเต็มร้อยเลยค่ะ สำหรับการแข่งขันนัดที่สองของศึกออสตาครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ฮวาซองสปอร์ตคอมเพล็กซ์โดยคาดว่าทีมเกาหลีนะครับจะส่งผู้เล่นประสบการณ์สูงลงสนามขณะที่ทีมไทยนะครับยังคงเน้นให้โอกาสนักกีฬาดาวรุ่งได้แสดงฝีมืออีกครั้งแมตช์นี้ครับท่านผู้ชมไม่เพียงแต่เป็นการวัดผลระหว่างสองประเทศในเชิงกีฬา แต่ยังเป็นเวทีสะท้อนการพัฒนาทรัพยากรนักกีฬาเยาวชนของเอเชีย ที่กำลังเตรียมพร้อมก้าวสู่การแข่งขันระดับโลกในอนาคต ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ